กลับมาอยู่กับเรา 3 คนกับรายการ3สาวเมาส์ข่าวนะคะ อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ ว่ามีข่าวเกี่ยวกับภัยธรรมชาติเข้ามามากมายเลยทีเดียวนะคะ ข่าวแรกนะคะเป็นข่าวที่เกี่ยวกับพายุหมุนถล่มจังหวัดตรังนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อเวลา
<clears throat>
10:30 น.วันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ก็เกิดเหตุพายุหมุนพัดถล่มบ้านเรือนนะคะทำให้เกิด บ้านเรือนหลายหลังคาเนี่ยเสียหายอย่างรุนแรงนะคะ
อืม
ซึ่งกว่า 80 หลังคาเรือนเลยทีเดียวนะคะ ที่พายุหมุนเนี่ยทำความเสียหายมากนะคะ โดยหลายหลังเนี่ยกระเบื้องมุงหลังคาก็ถูกพัดหายไป เรียกว่าหายไปทั้งแถบเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังถูกกิ่งไม้ตกใส่กระเบื้องหลังคาแตกด้วยนะคะทำให้ ประชาชนหลายท่านเลยก็เดือดร้อนมาก
เดือดร้อนมากเลย
ค่ะ
เลยทุกวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของอันตรายที่ตอนนี้จะมีฝนตกหนักเลย เพราะว่า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีลมมรสุมนะคะ ตะวันตกเฉียงใต้นั่นเองนะคะ ที่กำลังค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
อืม
พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะคะทำให้มีฝนตกหนักมากเป็นบางแห่ง แล้วก็พื้นที่นะตรงนั้นเนี่ยมีฝนตกชุกอยู่แล้วด้วยนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ ทางหน่วยงานก็บอกว่าเตือนภัยว่าระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะ
ค่ะ
อืม
เกิดน้ำท่วมฉับพลัน แล้วก็น้ำล้นตลิ่ง น้ำป่าไหลหลากได้นะคะ แล้วก็ดินโคลนถล่มด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เตือนภัยประชาชนให้ระวังเนื้อระวังตัวกันไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
มาอยู่ที่เรื่องของการวิเคราะห์ข่าว
อืม
ของพวกเราบ้างโดยใช้ศาสตร์แห่งการพยากรณ์ทั้งสอง
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์นะคะคำถามแรกเลยทำไมช่วงเดือนนี้ถึงได้มีเหตุการณ์เกี่ยวกับภัยธรรมชาติเยอะแยะมากมายเหลือเกินคะอาจารย์
อืม ก็ต้องดูก่อนนะคะว่าตอนนี้เกี่ยวกับพายุนี่คือดาวราหู
ค่ะ
ราหูเนี่ยนะคะอยู่ในธาตุลม ราศีธาตุลมคือราศีตุลตอนนี้คือมาโคจร แล้วก็มีดาวเสาร์ร่วมราศีด้วย ก็เรียกได้ว่าเป็นเขาเรียกเป็นพลังสองอย่างที่ plus กันหรือผลักดันทำให้เกิดพายุหมุน เพราะดาวราหูนี่ถือว่าเป็นธาตุลมแล้วไปตกอยู่ในราศีของธาตุลมอีกก็คือราศีตุลอีก เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดเหตุการณ์ในเรื่องของลมที่ค่อนข้างมีมากเป็นพายุเป็นอะไรที่แบบหมุนขึ้นมาอยู่เรื่อยๆนะคะ และอย่างหนึ่งเนี่ยก็ดาวจันทร์เขาว่าดาวจันทร์ตอนนี้เป็นดาวจันทร์ธาตุน้ำอยู่แล้วดาวจันทร์เนี่ยนะคะแล้วไปตกต้องอยู่ในราศีของธาตุดินด้วยนะคะก็เลยและมีกำลังที่ค่อนข้างแข็งแรงค่ะตอนนี้ก็เลยถือว่ามีในเรื่องของลมฟ้าลมฝนที่จะแปรปรวนผิดปกติแล้วมีในเรื่องของดินโคลนด้วยซึ่งข่าวต่อไปใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละมันจะเป็นลักษณะดวงดาวเนี่ยเข้าไปสื่อและเข้าไปเกี่ยวโยงกัน
อ
ทำให้เกิดื
ม
อุปสรรคหรือทำให้เกิดพายุภัยพิบัติณตอนนี้อยู่นะคะถ้าในเรื่องของโหราศาสตร์อาจารย์วิเคราะห์อย่างนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทางด้านอาจารย์เดียบ้างล่ะคะ
ก็อย่างที่อาจารย์เคยทำนายไว้ในเรื่องของดวงเมืองตั้งแต่ในช่วงต้นปีในเดือนกรกฎาคมนะคะมันจะมีความเป็นดาวอังคารและดาวราหูเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่ง
ค่ะ
มันก็จะทำให้เกิดภัยคือจริงๆปีนี้จะบอกว่าเกิดภัยพิบัติค่อนข้างเร็ว
ค่ะ
ค่ะ
จากการจับไพ่มันคือเริ่มเกิดจากเดือนกรกฎาคมซึ่งทยอยเกิดมาตลอดจริงๆเนี่ยพายุพวกนี้จะพัดที่จะทำลายได้ค่อนข้างหนักมาจะเข้ามาในช่วงของเดือนปลายเดือนสิงหานะคะเริ่มเข้ากันยายนไปแล้วเพียงแต่ว่าในปีนี้มาค่อนข้างเร็วแล้วเราจะสังเกตว่าสิ่งที่มันคือจะเริ่มมาจากทางประเทศจีนก่อนเห็นไหมคะเมื่อสัปดาห์ที่เราคุยกันไปจนถึงตอนนี้คือเริ่มเข้ามาทางตอนเหนือของประเทศไทยแล้วเดี๋ยวคือ
ค่ะ ค่ะ
พายุที่มาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยจะมาทางคาบสมุทรอินเดีย
ค่ะ
ซึ่งก็หอบทั้งลมทั้ง ต่างๆเข้ามาเวลามันแปรปรวนเกิดขึ้นแล้วก็จากการที่เราอะค่ะไม่ได้คือประเทศไทยจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นอย่างนี้คือเรามักจะวัวหายล้อมคอก
อืม
ค่ะ
อย่างเหตุการณ์ข่าวที่เกิดขึ้นเห็นไหมคะว่าข่าวตึกถล่มเงี้ยจริงๆแล้วมันก็เกิดจากสภาวะใต้ดินด้วยเหมือนกันไม่ว่ามันืจะแรงแค่ไหนถ้ามันมั่นคงมันก็คงจะไม่เกิดเหตุการณ์งั้นดังนั้นคือสิ่งที่มันเกิดก็คือเกิดแบบไม่สามารถตั้งรับได้ทันแบบนี้ดังนั้นเนี่ยในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าอย่างที่พวกเราจะพูดกันเสมอว่าเฮ้ยดาวราหูนะตอนนี้เราต้องเริ่มหันกลับมาดูรอบข้างหรือว่ารอบตัวเราแล้วว่าเราได้วางมาตรการป้องกันไว้มากแค่ไหนมันเลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
อ ม ค่ะ ค่ะ ก็คิดว่าช่วงที่เกิดขึ้นก็น่าจะเป็นช่วงของทั้งตอนเหนือ
ค่ะ
แล้วก็ตอนใต้ของประเทศไทย
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เลยใช่ไหมคะอาจารย์
อืม
แล้วก็ในช่วงประมาณเดือนสิงหานี้ต้องระวังนิดนึงตั้งแต่วันที่15สิงหาเป็นต้นไป
อืม ค่ะ
ก็ในเรื่องของดินโคลนถล่มอาจจะมีอีกเพราะว่าน้ำ ข้างในข้างล่างข้างใต้ดินเนี่ยเหมือนกับว่า ถูกกัดเซาะหรือว่ามีน้ำ
อืม
อยู่ในสภาพที่ยุบตัวดินโคลนก็จะมีปัญหาเพราะฉะนั้นช่วง
ค่ะ
ค่ะ
นี้ต้องระวังนิดนึงค่ะ
อืมเอาเป็นว่าก็เตือนภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะที่อยู่ในเขตพื้นที่เสี่ยงนะคะตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็คอยดูข่าวด้วยนะคะแล้ว
ใช
ใช่
่
ก็
ค่ะ
พยายามที่จะติดตามข่าวสารนิดนึงนะคะจะได้เกิดอะไรขึ้นจะได้ปฏิบัติตัวถูกป้องกัน
ป้องกันได้ทัน
บริเวณไหนที่น้ำเคยท่วมอยู่แล้วเป็นประจำก็
ได้ทันนะคะ
ค่ะ
ให้เตรียมไว้เลยใช่ค่ะเพราะว่าเป็นเมื่อเป็นประจำสิ่งที่เราจะต้องกังวลคือมันจะมากกว่าเดิมไหมดังนั้นเนี่ยก็คือใช้วิธีคือเราต้องเตรียมการในการที่ถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นเนี่ยเราจะได้ป้องกันและแก้ไขอย่างทันท่วงทีด้วยค่ะ
มีสิทธิ์อยู่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เอาเป็นว่าฝากความห่วงใยไว้ด้วยนะคะมาที่ข่าวที่2กันบ้างนะคะไปต่อที่จังหวัดตากกันเลยนะคะก็เกิดดินถล่มทับโรงเรียนนะคะซึ่งข่าวนี้ก็แหมน้องๆนักเรียนนะคะก็ต้องหลบกันเลยทีเดียวนะคะข่าวนี้ก็เกิดขึ้นวันที่
ค่ะ
28 กรกฎาคมนะคะที่โรงเรียนบ้านพะตะตำบลพระธาตุผาแดงอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะที่ถูกดินถล่มจนทำให้อาคารได้รับความเสียหายนะคะล่าสุดก็มีอาคารเรียนสูง2ชั้น8ห้องเรียนนะคะก็ได้พังถล่มลงมาเสียหายทั้งหลังนะคะเนื่องจากว่า ทานน้ำหนักไม่ไหวนั่นเองเพราะว่าดินภูเขายังถล่มลงมาอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนั่นเองเพราะว่าน้องๆนักเรียนก็ ออกมาจากจุดปลอดภัยทัน นั่นเองนะคะส่วนทางด้านสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำบ้านห้วยฝาดนะคะก็ตอนนี้ก็น้ำเต็มจนล้นออกมาเลยทีเดียวนะ
อือหือใช่
ค่ะ
คะซึ่งทำให้
ปริมาณฝนเยอะ
น้ำบ่าเข้ามาในท้องถนนนะคะทำให้เขตถนนทุกเขตเนี่ยกลายเป็นอัมพาตเลยทีเดียวเพราะว่าถ้าเกิด
อือหือดูภาพ
ฝนยังไม่หยุดตกนะคะก็แน่นอนว่าคาดว่าน้ำเนี่ยจะไหลเข้าไปทางเขตอำเภอเมืองกันเลยทีเดียว
ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็
โอ้
อันนี้ก็น่าเศร้าอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ
น่า น่ากลัวค่ะนะคะ
น่ากลัวด้วยเพราะว่าอยู่แถบนั้นเองนะคะมาทางด้านอาจารย์เดียบ้างอาจารย์เดียคะผลกระทบจากข่าวเนี่ยมันเกิดมาจากศาสตร์หรือว่าเกิดมาจากดวงดาวหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะอาจารย์
อาจารย์แพทค่ะ
อาจารย์แพทนะคะอาจารย์แพท
<laughs> นะในเรื่องของศาสตร์เนี่ยเป็นการวิเคราะห์ให้เห็นว่ามันชี้ให้เห็นว่าเมื่อดวงดาวโคจรมาในตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้มันจะมีสถิติของการเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้น อย่างเช่นตอนนี้คือดาวจันทร์ที่บอกว่าอยู่ในราศีธาตุดินคือราศีพฤษภแล้วดาวจันทร์เนี่ยค่อนข้างมีกำลังแข็งแรงเป็นมหาอุดด้วยต่างหากเพราะฉะนั้นก็เลยส่งผลทำให้น้ำเยอะค่ะน้ำหลากและอาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทวีจูโน่ซึ่งเป็นเทพธิดาแห่งการเดินทางเกี่ยวพันกับเรื่องของน้ำด้วยนะคะแล้วในเรื่องของน้ำเนี่ยนะคะมีทั้ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ไพ่ที่สื่อในเรื่องของไพ่ธาตุน้ำและไพ่ธาตุดินมาผสมกันทำให้ประชาชนหรือผู้คนเนี่ยเกิดความหวาดวิตกเกิดความกังวลเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่เขาเรียกได้ว่าโดยฉับพลันโดยไม่คาดฝันนะคะก็เกี่ยวกับเรื่องของดินเกี่ยวกับเรื่องของน้ำนี่แหละที่มันไม่สมดุลกันนะคะก็เลยเกิด
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
เหตุที่เขาเรียกได้ว่าความเสียหายค่อนข้างเยอะมากนะคะอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงค่ะนะคะ
อืม ค่ะทางด้านอาจารย์เดียบ้างค่ะคิดว่าความรุนแรงแล้วก็ความยาวนานที่จะเกิดในเรื่องของภัยธรรมชาติณจุดนี้จะยาวนานและจะรุนแรงแค่ไหนคะ
จะรุนแรงสุดก็คือช่วงกรกฎาคมนี้ค่ะที่จะเกิดเหตุบ่อยๆแต่ว่าหลังจากนี้คือในช่วงของสิงหากันยามันจะเริ่มลงไปที่ทางใต้
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะถามว่ามันจะรุนแรงมากกว่านี้ไหมในปีนี้เนี่ย
ค่ะ
มันจะประมาณแบบนี้คือมันจะเกิดเป็นจุดๆใช่
ก็ยัง ไม่
ใช่ใช่
ค่ะอ่าฮะ
ถึงเหมือนสึนามิที่ผ่าน
ใช่
ไม่ถึง
มาอ๋อ
ไม่ปี
ค่ะ
ค่ะ
นี้แค่ว่าจะไม่เกิดในลักษณะใหญ่ขนาดนั้นแต่ว่าจะเกิดแบบนี้ค่ะเป็นจุดๆไปดังนั้นเนี่ยเราสังเกตไหมว่าอย่างห้องเรียนเนี่ยก็จะมี8ห้องอาจารย์ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยทำไมถึงต้องเป็นเลข8เพียงแต่ว่าปีนี้
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยบ้านเลขที่ไหนก็ตามหรือลักษณะของที่ไหนก็ตามที่จะมีเลข8เลข7เลข3ไปเกี่ยวข้อง
ค่ะ
เตือนตัวเองว่าให้ระมัดระวังไว้นะเวลาเกิดภัยธรรมชาติขึ้นมาเพราะว่าภัยธรรมชาติเป็นสิ่งที่เราไม่ได้กำหนดขึ้นไงคะมันเกิดมาจากการที่เราไม่ได้กำหนดแต่ต้นดังนั้นเนี่ยเมื่อเรามีตัวเลข3ตัวเลขเนี่ยให้พยายามระมัดระวังให้ดีว่าเราจะเกิดการสุ่มเสี่ยงที่จะสามารถเป็นปัญหาหนักได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่
ค่ะ
มาดูถึงภาพรวมกันบ้างภาพรวมของประเทศไทยในช่วงเดือน2เดือนนี้บ้างล่ะคะอาจารย์แพท
ค่ะ
อืม